คุณจะวาดอะไรน่ะ
วาดรูปบ้านครับ
อ๋อ
ใครรู้ว่าน้องวาดเก่งไหมครับ
จะรู้ไหมล่ะวาดให้เสร็จก่อนสิครับ
แต่ว่ายังไม่ค่อยสวยหน่อยนะครับ
ค่อยๆทำไปครับ
เดี๋ยวผมจะวาดหน้าต่างให้ดูนะครับ
เหรอครับไหนหน้าต่างอ่ะ นี่เหรอ นี่เหรอครับ
ใช่ครับ
หน้าต่างอยู่บนไหนน่ะ เป็นแบบหลังคาเหรอครับ
อันนี้บ้านเจ้าหญิงแม่นะครับ
เอาล่ะครับขอบคุณนะครับ
แต่ทุกวันนี้เหมือนปราสาทนะครับ
ครับ ดูบ้านกัน อันนี้ตรงนี้คืออะไรครับ
หลังคาของปราสาทเป็นเล็กจิ๋วๆ
อ๋อเหรอครับ
ธงชาติไทยของเจ้าหญิง
อ๋อมีธงชาติด้วยเหรอครับบ้านเจ้าหญิงน่ะ ปักธงปักธงอ๋อปักธง
มันยังเหมือน
อืม
<laughs> มันวาดลูกแม่ก่อนนะ
ครับได้ครับ
ว่าลูกแม่เป็นเจ้าหญิงเลยนะ
ครับ โอ้เจ้าหญิงตัวสูงมาก
แล้ววาดกระโปรงไปด้วย
กระโปรงใส่กระโปรง อืม
ไม่เหมือนกระโปรงไหมเหมือนกางเกงไหม
ก็ได้อยู่ครับ แบบนี้เป็นแบบกระโปรงผสมกางเกงครับก็เป็นแฟชั่นใหม่
นั่นแหละเจ้าหญิง
นี่แหละครับเจ้าหญิงเจ้าหญิงอะไรเอ่ย
เจ้าหญิงแพเจ้าหญิงนิทรา
อุ้ยเจ้าหญิงนิทราเดินได้ด้วย
นี่ไงกระโปรงสวยไหม
สวยครับ
กระโปรงสวยแต่ ลูกแม่เป็นแบบ
อ๋อ
แล้วมันต้องวาดผมเพิ่ม เปลี่ยนสีผม เปลี่ยนสี เปลี่ยนมันเขาเปลี่ยน เปลี่ยนสีผมรวมกันใหม่
ครับ ยังไงครับ โอ้เป็นผมสีส้มกับสีอะไรครับ
สีฟ้าครับ
สีฟ้า
แป๊บเดียวก็สวย
อ๋อ ผมยาวเหรอครับ
ได้เลยผม
อ๋อตรงนี้เหรอครับ โอ้ สวยหรือยังครับ
อืมยังยังไม่สวยนะแต่มัน
จะออกแบบอะไรต่อ
ออกแบบหัวใจ
หัวใจนะครับมาครับ
ออกแบบหัวใจไปให้เจ้าหญิงแม่
อ๋อครับ โอ้สวยมากหัวใจสีอะไรเนี่ย
สีแดง
เอา
สีแดง เยอะๆเลย
จะมีการระบายสีไหมครับ
มีครับ
อ๋อ โอ้ อ๋อ เป็นใครครับเนี่ยทำไมวาดรูปเก่งอย่างนี้ครับ ปุ่นปุ้นจะเป็นอะไรครับ
จะเป็นเจ้าชาย
เจ้าชายเหรอครับ
นี่คนเคย
เจ้าชายวาดรูปเก่งมาก
เจ้าชายชุดต้องแขนยาว แล้วก็ต้องมีมงกุฎ
อ๋อ อ๋อ
แม่พูดว่าเซอร์ไพรส์แม่
โอเคครับ
วันนี้เหมือนวันแม่เลย
อ๋อเหรอ เสร็จแล้ว ค่ะไปดูมาแล้วค่ะ ท่วมเยอะเลยเนาะ